บอกพ่อ
เดี๋ยวไม่เล่นได้ไหม
มึงไม่ต้องพูดพ่อรู้ พ่อเห็น มึงจะไปข้างล่างใช่ไหม จะไปทำไม
อย่าอย่าอย่าไปตรงนี้เนี่ย
กูรู้มึงจะไปซื้อของฝากใช่ไหม มึงไม่ต้องพูดกูรู้กูเห็นเดินไป มึงจะมีความเปียกที่เท้าเล็กน้อยเพราะฝนมันตก เดี๋ยว
เพราะ เพราะฝนมันตก
ถ้ารู้ก็เห็น จุดยากูที่ลูก
ทำนะคะ
ฮะ เอาอีนั่นอีกคนมาเนี่ย เข้ามาเจ้าเป็นทหารเก่า
พ่อ
อีสลิมติมติมมาเนี่ย
สอง
พ่อพ่อพ่อตะโปดออด
อ่า เออ โอ้อีตะโปด
ตะโปดจะออดพ่อ
โปดมองข้างหน้าอย่ามองตะโปด